สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภารดีอนาคตวัฒนา หรือครูดีนค่ะ เป็นอาสาสมัครสอนนาฏศิลป์ไทยที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น สำนักวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูดีนก็จะมาพูดเรื่องความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทยค่ะ บางคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ นาฏศิลป์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็มาจากไหนล่ะ ทำไมถึงมีการรำ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะสาขาวิจิตรศิลป์ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม การศึกษานาฏศิลป์จึงเป็นการศึกษาวัฒนธรรมแขนงหนึ่ง ซึ่งนอกจากแสดงความเป็นอารยะของประเทศแล้ว นาฏศิลป์ยังเป็นแหล่งรวมศิลปะการแสดงหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน การศึกษาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทย คุณค่าของนาฏศิลป์ไทย สุนทรียภาพ และการแต่งกายของนาฏศิลป์ไทย จึงเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้บุคคลผู้นั้นเป็นเยาวชนที่ดีในอนาคต สามารถที่จะสร้างสรรค์ อนุรักษ์ และถ่ายทอดนาฏศิลป์ต่อไปได้ นาฏศิลป์เป็นคำสมานแยกเป็นสองคำคือ คำว่านาฏ คำว่านาฏนะคะ หมายถึงการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ นับตั้งแต่การฟ้อนรำของพื้นเมือง หรือการฟ้อนรำของชาวบ้านนั่นเองค่ะ เช่น รำโทน รำวง ตลอดไปจนการฟ้อนรำที่เรียกว่าระบำของนางรำ ระบำเดี่ยว ระบำคู่ และก็ระบำชุมนุมค่ะ ส่วนคำว่าศิลปะ หรือคำว่าศิลป์ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างอย่างปราณีต ดีงามและสำเร็จสมบูรณ์ ศิลปะเกิดขึ้นด้วยทักษะคือความชำนาญในการปฏิบัตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คือที่มาของนาฏศิลป์ค่ะ นาฏศิลป์ก็มีวิวัฒนาการมาจากธรรมชาติเช่นเดียวกับศิลปะอื่นๆ ซึ่งมีวิวัฒนาการเป็นขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อมนุษย์เกิดอารมณ์ อย่างใดก็แสดงอารมณ์ออกมาเช่นนั้น ก็คือ ดีใจก็ตบมือ หัวเราะ เสียใจ แล้วก็ร้องไห้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อมนุษย์เจริญเติบโตขึ้น รู้จักใช้กิริยาแทนคำพูด ที่เรียกว่าภาษาใบ้ เช่น กวักมือเข้า หมายถึงให้เข้ามาหา โบกมือออก หมายถึงให้ออกไป ขั้นตอนที่สามค่ะ ต่อมาได้ดัดแปลงกิริยาเหล่านี้ ประดิษฐ์ท่าทางใช้แทนคำพูดให้สวยงาม แสดงความรื่นเริงสนุกสนาน โดยมีกฎเกณฑ์ที่งดงามตราตรึงใจ และได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบให้ดียิ่งขึ้นตามยุคตามสมัย ตามความนิยมค่ะ ส่วนประโยชน์ของการศึกษาวิชานาฏศิลป์นะคะ ประโยชน์โดยทางตรง ใช้เป็นวิชาชีพ ผู้ที่ศึกษาวิชานาฏศิลป์อย่างชัดเจนจนชำนาญสามารถยึดเป็นอาชีพได้ เพราะในกิจกรรมต่างๆ วิชานาฏศิลป์เข้าไปมีส่วนร่วมอยู่เสมอค่ะ อันที่สองก็คือเป็นการบริหารร่างกายให้มีสุขภาพสมบูรณ์ โดยเฉพาะวิชานาฏศิลป์นั้น ขณะฝึกหัดนับได้ว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างดีเยี่ยม ได้บริหารร่างกายทุกส่วนเลยค่ะ ประโยชน์โดยทางอ้อมนะคะ นาฏศิลป์ช่วยให้ผู้เรียนมีจิตใจที่อ่อนโยน มีสติ และมีสมาธิที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งรอบข้าง ซึ่งทำให้ผู้นั้นมีความสามารถในขณะปฏิบัติงานต่างๆ ได้ผลมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้น ช่วยผ่อนคลายและความเครียดของจิตใจ ดังจะเห็นได้ว่าศิลปินในแขนงนี้มีอายุยืนยาว มีสุขภาพที่ดีเป็นส่วนมากนะคะ อันที่สองค่ะ ช่วยปรับปรุงบุคลิกภาพให้งดงามยิ่งขึ้น ผู้เรียนนาฏศิลป์จะมีลักษณะพิเศษ เห็นได้ชัดเจน อาทิขณะเวลานั่งหรือยืนจะสง่างาม เพราะได้รับฝึกฝนวิธีการนั่งยืนมาเป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันเป็นผู้ที่รู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่ตื่นตระหนก และกล้าที่จะแสดงออกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ เป็นผลจากประสบการณ์ในการแสดงทั้งสิ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเข้าใจเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยหรือยังคะ ถ้าสงสัยข้อไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ครูดอม ครูดีน แล้วก็ครูแนทนะคะ จะช่วยกันตอบคำถามเองค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย โปรดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ